ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกนะครับไอ้ความรู้สึกของคำว่าเริ่มต้นใหม่ ที่มาพร้อมกับวันปีใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนสัมผัสได้เหมือนกันหมดเลย มันเหมือนกับเป็นโอกาสให้เราได้ทิ้งเรื่องเก่าๆ แล้วก็ตั้งตารอสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา แต่เชื่อไหมครับว่าที่เมืองไทยเราเนี่ยแนวคิดเรื่องการเริ่มต้นใหม่มันมีความพิเศษ แล้วก็ลึกซึ้งกว่านั้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย คือสิ่งที่ทำให้การเริ่มต้นปีในไทยมัน unique มากๆ ไม่ใช่แค่วิธีที่เราฉลองกันนะครับ แต่เป็นความถี่ในการฉลองต่างหากล่ะครับ เรามีโอกาสให้เริ่มต้นใหม่ได้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่มากถึง 3 ครั้ง 3 หนใน 1 ปีเลย ซึ่งแต่ละครั้งก็มีความหมาย มีเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปอย่างน่าสนใจมากๆ ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ เริ่มจากการสำรวจปีใหม่ทั้ง 3 แบบของไทยก่อนเลย จากนั้นก็จะไปไขความลับเบื้องหลังชุดคิดหลัก 5 อย่างที่เป็นรากฐานของประเพณีพวกนี้ แล้วเราจะเปลี่ยนเกียร์จากเรื่องวัฒนธรรม มาสู่เรื่องของการลงมือทำจริง ๆ เพื่อดูว่าจะสร้างการเริ่มต้นใหม่ให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตเราได้ยังไง และสุดท้ายจะมีแผนปฏิบัติการที่จับต้องได้มาฝากกันครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ปีใหม่ 3 ครั้งของไทย คือต้องบอกว่าในบ้านเราเนี่ย การเริ่มต้นใหม่ มันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่วันที่ 1 มกราคมเท่านั้น การที่เราเปิดรับหลาย ๆ วัฒนธรรมเข้ามา มันเลยทำให้เกิดเป็น cycle ของการเฉลิมฉลองที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลกทำให้เรามีโมเมนต์สำคัญๆของการเปลี่ยนแปลงถึง 3 ครั้งตลอดทั้งปีเลย เริ่มจากวันที่ 1 มกราคม อันนี้ก็คือปีใหม่สากลที่เราคุ้นเคยกันดี เต็มไปด้วยปาร์ตี้เคาท์ดาวน์การเฉลิมฉลองแบบอินเตอร์ พอขยับมาหน่อยในช่วงเดือนมกราหรือกุมภาก็จะถึงคิวของวันตรุษจีน อันนี้จะเน้นเรื่องครอบครัวเป็นหลักเลยครับ การรวมญาติไหว้บรรพบุรุษต้อนรับโชคลาภและปิดท้ายในเดือนเมษาก็คือสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยแท้ๆของเรา ซึ่งมีรากฐานมาจากความเชื่อ เรื่องจิตวิญญาณ การแสดงความกตัญญูต่อผู้ใหญ่ เห็นไหมครับว่าแต่ละครั้งเนี่ยรสชาติของการเริ่มต้นใหม่มันต่างกันจริง ๆ ทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนที่ 2 ดีกว่าครับว่า เอ๊ะ แล้วมันมีปรัชญาอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังการฉลองเหล่านี้บ้าง เราจะมาเจาะลึกชุดความคิด 5 อย่างของคนไทย ที่เป็นเหมือนเสาหลักค้ำยันแนวคิดเรื่องการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนี้กันครับ คือการเฉลิมฉลองทั้งหมดเนี้ยมันตั้งอยู่บนความเชื่อหลักๆ 5 ข้อด้วยกันครับ 1 คือ การเอาฤกษ์เอาชัยเพื่อให้ทั้งปีเป็นปีที่ดี 2 คือ การชำระล้างและฟื้นฟูทั้งร่างกายและก็จิตใจเลย 3 คือความกตัญญูและรากเหง้าที่ทำให้เราไม่ลืมผู้ใหญ่และอดีตของเรา 4 คือการสะสมบุญเพื่ออนาคตที่ดี และสุดท้าย ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือ ความสนุก หรือที่เรารู้จักกันในคำว่าสนุก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวัฒนธรรมไทยเลยครับ เรามาเจาะลึกที่แนวคิดแรกกันก่อนเลย การเอาฤกษ์เอาชัย คนไทยเรามีความเชื่อที่ฝังหัวกันมานานมากว่า เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ความเชื่อนี้เองที่เปลี่ยนให้วันแรกของปีกลายเป็นช่วงเวลาที่โคตรจะสำคัญ ที่ทุกการกระทำทุกคำพูดจะถูกคิดมาอย่างดีเพื่อสร้างโมเมนตัมที่ดีไปข้างหน้าตลอดทั้งปีเลยค่ะ แล้วความเชื่อนี้มันก็ถูกแสดงออกมาเป็นการกระทำที่ชัดเจนมากครับ เราจะเห็นภาพคนตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปทำบุญตักบาตรใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ที่สีสันสดใสเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ตั้งใจพูดจาดีๆ ต่อกัน และที่สำคัญสุดๆ เลยคือจะพยายามหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง หรือพูดจาไม่ดีต่อกัน เพื่อให้แน่ใจว่าปีใหม่จะสตาร์ทด้วยความสงบและพลังบวกล้วนๆ สิ่งที่น่าทึ่งมากๆ เลยก็คือการ balance ระหว่างความสนุกทางโลกกับความสงบทางธรรมนี่เลยครับ ในคืนวันที่ 31 ธันวา หลายคนอาจจะสุดเหวี่ยงอยู่ในปาร์ตี้เขาดาวน์สนุกสนานกันเต็มที่ แต่พอเช้าวันที่ 1 มกราคมปุ๊บ ภาพมันตัดมาที่การเข้าวัดทำบุญเลยทันที เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ แล้วก็สะท้อนวิถีชีวิตแบบไทยๆ ได้เป็นอย่างดีเลย มาถึงส่วนที่ 3 กันแล้วครับ จากปรัชญาสู่การลงมือทำพอเราเข้าใจเบื้องหลังกันแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเอาแนวคิดการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนี้ มาปรับใช้ยังไงให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืนในชีวิตจริงของเราได้บ้าง หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการเปลี่ยนมุมมองครับ แทนที่เราจะตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่โตมโหฬารอย่างเช่น ปีนี้ฉันจะอ่านหนังสือให้ได้ 50 เล่ม ซึ่งฟังดูก็ท้อแล้ว ลองเปลี่ยนมาเป็นเป้าหมายเล็ก ๆ ที่ทำได้จริงแน่ ๆ อย่าง จะอ่านหนังสือแค่2หน้าก่อนนอนดูสิครับ แนวคิดนี้เราเรียกว่า micro habits หรือนิสัยเล็กๆ ครับ พูดง่ายๆก็คือการซอยเป้าหมายของเราให้มันเล็กลงมากๆมากๆ จนถึงขั้นที่ว่าถ้าไม่ทำเนี่ยคงรู้สึกแย่กับตัวเองน่าดูเลย พลังของมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดของสิ่งที่ทำนะครับ แต่มันอยู่ที่การสร้างโมเมนตัมและความมั่นใจจากการที่เราทำมันสำเร็จอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันต่างหาก และในส่วนสุดท้าย เราจะมาดูแผนปฏิบัติการเพื่อการเปลี่ยนแปลงกันแบบชัดๆ เลยครับ กับ 6 ขั้นตอนที่จะช่วยสร้างตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น โดยอาศัยหลักการของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอนี่แหละครับ และนี่คือแผนปฏิบัติการ 6 ข้อครับ เราจะเริ่มจากรากฐานเลยก็คือ การใช้นิสัยเล็กๆ ที่คุยกันไป จากนั้นก็นำไปปรับใช้กับส่วนสำคัญของชีวิต อย่างเรื่องการเงินและการนอน นอกจากนี้ยังครอบคลุมไปถึงการดูแลใจด้วยการทำ social detox การทบทวนตัวเองทุกสัปดาห์เพื่อไม่ให้หลงทาง และข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การฝึกใจดีกับตัวเองครับ ในส่วนของการทบทวนรายสัปดาห์เนี่ยคำถามแรกที่ควรถามตัวเองก็คือ สัปดาห์นี้เราทำอะไรสำเร็จไปบ้าง การที่เราได้จดจำและชื่นชมความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ของตัวเองนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลยที่จะช่วยเติมพลัง ให้เราอยากเดินหน้าต่อไป คำถามที่ 2 ก็คือ แล้วสัปดาห์นี้มีอะไรที่พลาดไปหรือทำได้ไม่ดีพอ ย้ำนะคะว่า จุดประสงค์ของคำถามนี้ไม่ใช่เพื่อการมานั่งด่าตัวเองนะ แต่เพื่อการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เพื่อที่เราจะได้ปรับแผนให้มันดีขึ้นในสัปดาห์ต่อไป และคำถามสุดท้ายคือ สัปดาห์หน้าจะโฟกัสเรื่องอะไรเป็นหลัก การที่เรากำหนดเป้าหมายหลักที่ชัดเจนแค่หนึ่งอย่างสำหรับสัปดาห์ข้างหน้า จะช่วยให้เรามีทิศทาง ไม่สเปะสปะไปกับสิ่งรบกวนต่างๆ ครับ และนี่อาจจะเป็นกฎเหล็กข้อที่สำคัญที่สุดในกระบวนการทั้งหมดนี้เลยก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่เผลอทำพลาด หรือหลุดออกจากแผนไปบ้าง อย่าเพิ่งตำหนิหรือด่าว่าตัวเองนะครับ แต่ให้ใจดีกับตัวเอง แล้วแค่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ การทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ได้หมายถึงความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่มันหมายถึงการกลับมาสู่เส้นทางได้เสมอ หลังจากที่พลาดไป สุดท้ายนี้ ขอฝากคาถาสำคัญสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ และการเปลี่ยนแปลงตัวเองไว้เลยนะครับ นั่นก็คือ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความรุนแรง การเดินทีละก้าวแต่เดินทุกวัน ยังไงก็ย่อมดีกว่าการวิ่งสุดแรงเกิดแค่วันเดียวแล้วก็หยุดเดินไปเลย นี่อาจจะเป็นปรัชญาที่ทรงพลังที่สุดที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากการเริ่มต้นปีใหม่ ไม่ว่าจะครั้งไหนก็ตามครับ